ความเห็นถูกต้องมาจากการ เรียนรู้ที่ถูกต้องจงเรียนรู้อริยสัจสี่ให้ชัดเจน จงเรียนรู้สัมมาทิฏฐิสิบข้อที่เป็นโลกิยะให้ชัดเจน เรามีสัมมาทิฏฐิระดับโลกิยะได้ไหม น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวหรือว่า มีได้ มีได้ พระพุทธเจ้าไม่ให้เรากลัวบุญนะฮะเธอไม่ต้องกลัวบุญ เธอมีความเห็นถูกเอาไปสอนญาติโยมได้ใช่ไหมโยม ทำดีได้ดีนะโยมนะ โยมทำดีแล้วก็ไปเกิดที่ดีนะโยมสอนไปเถอะ นี่สอนโยมมันก็สอนเรื่องระดับโลกิยะใช่ไหม วันนี้ ขอให้มีบุญได้ไปเรียนรู้ให้ถูกเนาะรู้เรื่องมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิแบบโลกิยะสัมมาทิฏฐิแบบโลกุตระขอให้มีบุญได้เรียนได้รู้ให้ถูกเถอะ จะได้ทำไมจะได้ไป ตามดูเข้าใจไหมไปตามดูจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริง อันนี้ทำให้ทุกข์จริงไหมอันนี้ทำให้พ้นทุกข์จริงไหมเนี่ยตามดูตามดูจนกระทั่ง เห็นถูก โอ้เห็นถูกแล้วเห็นถูกแล้วพอเห็นถูกก็ยังตามดูตามดูตามดูจนเห็นแจ้ง
รู้
วิปัสสนาละตอนนี้เห็นไหม พอเห็นแจ้งแล้วเลย พอเห็นแจ้งแจ้งอ่ะพอเห็นแจ้งแจ้งมันเลยรู้ชัดเจนรู้ถูกต้องสัมมาญาณะมาเลย อ่าพอวิปัสสนาแล้วก็สัมมาญาณะมาเลย พอสัมมาญาณะปั๊บก็สัมมาวิมุตติ จบ หมดภาระ เอาขั้นตอนจำไว้ ขอให้มีบุญเถอะเอาพูดไป ขอให้มีบุญเถอะขอให้ได้เรียนได้รู้
มีบุญเถอะ ขอให้ได้เรียนได้รู้
ให้มีความรู้
ให้มีความรู้
ว่าอะไรผิดอะไรถูก
ว่าอะไรผิดอะไรถูก
และอะไรถูกแบบโลกิยะ
แล้วอะไรถูกแบบโลกิยะ
อะไรถูกแบบโลกุตระ
อะไรถูกแบบโลกุตตระ
อ่ะเมื่อเรียนรู้แล้ว
เมื่อเรียนรู้แล้ว
ก็จะตามดูตามดู
ก็ตามดูตามดู
จนเห็นอย่างถูกต้อง
จนเห็นอย่างถูกต้อง
ตามที่มันเป็นอย่างนั้น
ตามที่มันเป็นอย่างนั้น
ตามดูตามดูอีก
ตามดูตามดูอีก
จนเห็นแจ้งวิปัสสนา
จนเห็นแจ้งวิปัสสนา
เมื่อเห็นแจ้งก็เลยรู้แจ้ง
เมื่อเห็นแจ้งก็เลยรู้แจ้ง
วิชา
วิชา
รู้อย่างถูกต้อง
รู้อย่างถูกต้อง
สัมมาญาณะ
สัมมาญาณะ
รับรองสัมมาวิมุตติ
รับรองสัมมาวิมุตติ
หลุดพ้นอย่างถูกต้อง
หลุดพ้นอย่างถูกต้อง
อ่านี่แหละนะวันนี้จำแค่นี้เนาะมีอะไรมั่ง เรียนรู้ให้ถูกไปตามดูจนเห็นให้ถูกตามดูอีกจนเห็นแจ้ง วิปัสสนาพอเห็นแจ้งก็เลยรู้ชัดเจนรู้แจ่มแจ้งรู้ถูกต้องก็เลย หลุดพ้นอย่างถูกต้องนะคะ
ขอน้อมกราบรำลึกในธรรม แห่งธรรมจารีบุคคล พระอาจารย์ภิกษุณีรุ้งเดือน นันทญาณีสุวรรณ อารามภิกษุณีนิโรธาราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ จันทร์เฟอร์นิเจอร์ ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์บ้านและที่ทำงานอย่างครบวงจร ร่มธรรม ร่มใจ